คุณผู้ชมคะวันนี้ 27 เมษายนนะคะ เป็นวันที่ดวงอาทิตย์เคลื่อนมาตั้งฉากเหนือกรุงเทพมหานครค่ะ หลายคนเป็นห่วงบอกว่าที่ร้อนอยู่แล้วจะร้อนหนักไปกว่าเดิมหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
เพราะว่าในเวลา 12:16 น.คุณผู้ชม นอกจากจะทำให้เราได้รับพลังงานแสงอาทิตย์กันแบบเต็มที่แล้ว ยังมองไม่เห็นเงาของตัวเองด้วยนะคะ เงาศีรษะจะตกอยู่ที่ปลายเท้า สิ่งที่หลายคนกังวลแน่นอนละค่ะ คือเรื่องของความร้อนจะร้อนจัดอีกหรือไม่ เพราะเมื่อวานนี้นะคะ บ้านเรานี่สูงสุด 38 องศา ขณะที่ช่วงเช้าหลายพื้นที่ก็มีฝนตกลงมานะคะ วันนี้อุณหภูมิเฉลี่ยกทมอาจจะอยู่ที่ประมาณ 37-40 องศาเซลเซียสค่ะ
ค่ะคือเรื่องนี้ทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนนะคะกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่ว่าดวงอาทิตย์โคจรมาตั้งฉากและเราก็จะเห็นเงาอยู่ที่ช่วงเท้าพอดีเนี่ยเป็นเหตุการณ์ปกติและอาจจะไม่ใช่วันที่ร้อนที่สุดค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายปัจจัยขึ้นอยู่กับปัจจัยทางอุตุนิยมวิทยาค่ะ
ค่ะสรุปแล้วยังไม่ร้อนที่สุดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอดูกันค่ะ เรื่องของความร้อนที่ว่ากันนี้นะคะ